สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีแนวทางดีๆมาฝาก FC เนาะพ่อเคนครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าฝันเห็นปลาครับก็มีโชคเนาะครับเนาะเจ๊กเอาปลามาให้ครับปลากระแปดเจ๊กกะเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเข้าตรงๆครับ มามื้อนี้ครับงวดวันที่ 16 เมษายนพศ2568 ครับพ่อเคนของเฮาฝันดีอีกแล้วครับสิให้รวยต่องวดว่าซั่นครับ FC เนาะ ผีเฝ้าต้นย่างครับกกย่างใหญ่ครับอยู่หัวไฮปลายหน้าครับ FC ผีสามตัวเอาเหล่ามาลิ้นให้กินครับสิได้เลขสามตัวตัวไหนเนาะครับเนาะต้องไปถามพ่อเคนครับนางถ่าอยู่ในบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีครับ คุณตาเคนสวัสดีครับ
เอออ้าวบัดดีอ้าว
สวัสดีค่ะตาเคนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
มางวดนี้ได้ยกพื้นได้ครับ
อ่า
ผมเฮือนเพิ่น
สิเข้าสงกรานต์น่ะเนาะ
ยกพื้นสร้างใหม่ว่าซั่น
ใกล้สิสิเข้าสงกรานต์แล้ว ให้มีโชคมีลาภเด้อเอาดีๆเด้อเอาดีๆได้ดูว่าบางหันน่ะนะเจ้าบ่มาอาจจะมาก็สิได้บ่จัก
เย็นช่วยๆเนาะพ่อเนาะ มันติดภารกิจพ่อ
เฮ้อ
เอางวดนี้ละเอาสาม
ได้ตัวใดคะ
ฮะ
ตัวงวดนี้ละ
งวดว่าหันได้ตัวใดคะ
โอ้ก็จังว่าเจกมาหาเพิ่นมาหาคน มาก็บ่มีหยังดอก มาตอดมาฝาก มีปลาตัวเดียวเอามาให้แล้วว่า
โอ้ ตรงเป๊ะเลยเนาะ
เออก็แปลเอาว่ะ
แต่ว่างวดนี้คุณตา
มีปลาตัวเดียวเอามาให้
ปลาตัวเดียวมาให้
เออบาทก็
คุณตาเพิ่นถิ่มเจก
ไม่เจก
ปลาก็ปลาตัวใหญ่หนึ่งเอาให้
โอ้แปดเจ็ด
อืม
สิอิ่มอยู่ดอกเนาะเพิ่นว่า
เป๊ะเลย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
บาด
ย
มันเข้าหรือบ่เข้าเจ้าว่า
เขาแล้วปลาก็แปดเจ็ดก็เจ็ด
น่า เออ น่า
มันจะไปใส่
บ่ได้แปลแล้วติแล้วผู้เพิ่นมาเอาก็ได้
เอาแปลจังไดสัน
บาดงวดนี้บาดงวดนี้เอาดีๆเด้อ
เจกทิมเพิ่นถิ่มถิ่มเจกนะเพิ่น
เจ็ดกับเจ็ด
เพิ่นไปเอาปลาคุทุกรอบถ้าฝันเห็นเจกนี่เจ็ดมา
อ่า
อืม
แม่น
ก็แม่นแต่ละตะเคนก็เคยบอกอย่างสันตัวละ
เพิ่น เพิ่นเพิ่นบ่ให้เป็นต้นเป็นโตเพิ่นคันเพิ่นให้ปัญหานี่แม่นโลดมับโลด
ค่ะ
อื
บ้านนี่ก็สิเป็นปัญหาเด้อ
ม
ค่ะ
จะเอาดี
ค่ะ
ครับ
เอาสิบอกให้ฟังบัดแล้วตัวเนาะ
แล้วล่ะครับเอาเลยครับพ่อ
อ้าวมานี่ค่อยไปกับแม่ไร่ไปสองคนเนาะมันไปทางอะไรไปน้ำป่าทางไปทางอ่าโพหินลูกรังนี่ได้
ครับ
ไปหันบ้านมีต้นไม้บางใหญ่อยู่หั่นน่ะคือต้นยางนี่ เออมาในสะอันมองเพิ่นนั่งกินเหล้ากันน่ะ มันคือเป็นผามันคือเป็นตูบกับปานนั้นเมาอยู่หั่นสามคนน่ะ เออบ่ไหวบ่แวอยู่หั่นน่ะอยู่ข้างทาง มามามาเพิ่นว่าเอิ้นมา
เอ็นตะเคน
เออเอิ้นข้อยกับยายน่ะไปหยังล่ะวะมากินเหล้าว่าซั่นโอ้ผมบ่กินดอกว่ะบาดเอายายนั่นชี้ใส่ยายได้นะ
ครับ
ยายมาเพิ่นว่าแม่ได้ก็ว่าขอยบ่กินโอ้ยมันคักมาแน่แท้ว่าซั่นน่ะเพิ่นสูญให้บาดน่ะ
อืม
เพิ่นสูญให้แม่ได้ จับเหล้ามาเทยโจกใส่ในโจกถือน้ำแม่ได้ละบาดนี้ย่างมาอย่าไปอย่าไป เออบ่กินเหล้าบ่แล้วนะเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
บาดนี้ข้อยเลยถามถามแม่ได้แม่ได้เจ้ากับบักอันนี้เจ้าฮู้กันดีบ่กับมันนี่ข้อยบ่ฮู้มันเพิ่นว่า
อืม
บ่ฮู้มันมันจังไดมันจะมาข่มเหงเตียงเตียงให้คนกินเหล้าข้อยว่า
ฮ้วยบ่แม่น
ข้อยก็สูนขึ้นคือประกันแล้วบาด
บ่แม่นหึงแม่ใหญ่ไลบ่น้อ
ข้อยเลยว่า มึงใหญ่กูเห็นหน้าอีกนะบาดนี่ว่าเป้านี้ไกลๆข้อยว่า
ครับ
หายมันน่ะ มันก็ถือโจกเราย่างเขาในป่าเลยนะบาดมันข้อยหายมันน่ะถือย่างหนี้เขาในป่าเลย
อ้อ ย้านคือกัน
มันย่านข่อยคือกัน
อืม
มึงใหญ่กูเห็นหน้าอีกนะคันเว้าแบบนี้ว่า
อืม
มึงอย่ามาบีบมาบี้ให้คนกินเหล้าคนบ่กินเขาว่า
ครับ
บ้านนี่สองคนนั่งอยู่ไหนน่ะนั่งกินอยู่คนไหนมีบักเดียว
สองคนน่ะบ่ปาก
สองคนมาปากมีบักเดียวมาเอ่อนำมาบาดนี้
อืม
ถือว่าหายมันก็ฟาดเขาในป่าเม็ดขี้ดีบักนั่นก็ได้
โอ้หนีไปเลยบ่บ่เข้าไปหาหมู่เลย
หนีไปเลยเออ อ่า
อืม
รู้จักอยู่บ่คะ
ฮะ
รู้จักบ่
คนน่ะ
ค่ะ
บ่บ่ฮู้กันน่ะ
บ่รู้จัก
คันซั่นคันฮู้ก็กินเหล้านำกันน่ะเนาะ คนที่บ่ฮู้กันบ่เห็นหน้าเห็นตากันน่ะ
ครับ
อืม
เออมาชวนกินเหล้านำข้อยก็เลยบ่นั่งนำ
อื
บาดมันว่า
ม
อั่นข้อยบ่นั่งนำมันมัน ถือเหล้าคุมยายน่ะกินบาดนี้เมียข้อยนะแม่ได้
อืม
ข้อยก็เลยถามบ่กินบ่ไล่ไดมันว่ามันถือนำไป
ครับ
แม่ได้เจ้าฮู้บ่กับบักอันนี้เจ้าฮู้กันบ่เลาว่าข้อยบ่ฮู้บ่ฮู้มันเป็นจั่งใดมาข่มเหงเต็งเตกกันแบบไรนี่ข้อยว่า มึงใหญ่กูเห็นหน้ามึงอีกฟ้าวไปไว้ข้อยว่าข้อยก็เหมือนพวกข้อยได้บาดนี้
ครับ
ข้อยเมียขึ้นมาข้อยยังเหมือนอยู่บ่เซา
โอ้
ข้อยสิเมียนเบิ่งว่า
ความเป็นจริงนั่นหึงเราบ่บัดนี้หึงแม่ใหญ่ไล่บ่
ฮะ ไปนำกันน่ะ
แม่นที่ผู้ชายมากวนกินเหล้านั่นนี่หึงแม่ใหญ่ไล่บ่
ก็เห็นน่ะเนาะไปนำกันกับข้อยเนาะ
บ่แม่อันตะเคียนหึงใหญ่ยายไล่บ่
เห็นน่ะเนาะไปนำกัน
หึงหึง
หวง
หวงน่ะแหม่
หวงหวง
บ่ได้ห่วงข้อยสร้างข้อยสร้างจั่งซี้สร้างว่าคนบ่จักกันมันเป็นหยังมาบีบมาบี้ให้กิน
บ่ อ๋อ
นี่นะ เออมันข่มเหงอิหยังแบบนี้ว่ะ
เออๆ
บังคับกันคักแท้
เออ
ศูนย์ขึ้นบักอย่างใหญ่
เออ
แต่ว่าก็แต่ว่าก็แปลกเด้เนาะ
มัน เฮาบ่จักกันนี่มาข่มให้เฮากินนี่
ครับ
เฮามันสิรู้รู้ใจมันแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าก็แปลกเนาะสองคนนั่นเขาก็บ่เว้าบ่หยังเลยบ่สอง่คนนั่น
บ สองคนก็นั่งอยู่
ก็นั่งเสืออยู่
เออนั่งกินแต่มันบาดมีบักเดียวแปลก
อ๋อ
<laughs> มาข่มมาขี้ให้กินบ่
เอามันสิเป็นปริศนาจั่งใดบัดนี้ตาเคน
บ่กินบ่ได้เพิ่นว่าฮะ
เป็นปริศนาจั่งใดครับแนวนี้
เอาเว้าเอาเอาข้อยให้เจ้าเว้าก่อนข้อยข้อยสิเว้านำหลังให้ฟัง
ฮ้วยเว้าบ่เป็นดอกบ่แม่นต้อง
ให้ข้อยเว้าก่อนบ่
ต้องให้ตาเคนเป็นคนแปลเองตาเคนความฝัน
เอาจั่งซี้เด้อข้อยจินตนาเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันสิมันสิเป็นอันอันอันไผนะคือว่าเราเอาเอาดีๆ นี่ละงวดแรกเขาบอกว่าเจ๊กมาหาคนเอาเด้อให้เจ้าเปรียบเทียบเบิ่งเด้อ
ครับ
เจ๊กมาหาหาคน เอาปลามาให้ตัวหนึ่งอ่าคือสิอิ่มอยู่ดอกเนาะเพิ่นว่า
อืม
อืม
มาหางวดนี่บ่แนวตอนมีแนวฝากอีหยังมีปลาตัวเดียวเพิ่นว่า
เพิ่นมีปลามานำ
เจ๊ก
ขีบขีบก่อนงวดก่อนนี่
งวด งวดว่าหันน่ะน่ะ
อ๋อ งวดงวดแรก
งวดมันออก
อืม
งวดวันที่
87น่ะ
เอางวดนี้ดิเอาเอางวดนี้เลยตาไลโอตะเคียน
งวดนี้ เอาเอางวดนี้บาดนี้ข้อยว่ามานั่งนำกันสามคนที่แรก
ครับ
มานี่มัน มันหนีไปไปผู้หนึ่งมันเหลืออยู่สอง
ครับ
เหลืออยู่สองเอาคักเด้อเหลืออยู่สองมาบีบบังคับให้หมู่ข่อยกินเหล้าข่อยก็ศูนย์ศูนย์ให้มัน มานี่ข่อยว่า
ศูนย์ ศูนย์ก็สิมีศูนย์
ผู้เฒ่า เอาผู้เฒ่าคือข่อยมันเป็นเก้า
อืม
เนาะ
เก้า
เก้า
ข่อยว่าเก้าศูนย์นี่ตัวหนึ่ง
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ เพราะว่าศูนย์
เออเก้าศูนย์นี่ตัวหนึ่งมานี่มาแปลเอาตัวอ่าสามคนนี่มานั่งนำกันเนี่ย
ก็จะเป็น
มันมันหนีหนีผู้หนึ่งมันเหลือสอง
อืม
ข่อยก็ได้ว่าสองหนึ่งศูนย์ไปซั่นบ่
สองหนึ่งศูนย์
หนีอีกหลุมหนึ่งมันหนีไปตัวหนึ่งเลยมันศูนย์
อืม
สองหนึ่งศูนย์กับเก้าศูนย์บ่คะ
ไปแล้ว สองหนึ่งศูนย์บานี่ให้กันไว้แน่สามศูนย์กับสองศูนย์นี่
คันผมแปลผมผัดสิบ่แปลแนวนั้นเด้
เอาเอาแปลซอยกันที่แล้วก็ยังว่า
เพราะว่าตะเคียนว่ามาเห็นคนนั่งกินเหล้าสามคน
เออ แปลซอยกัน
คันให้ผมแปลผมจะแปลเป็นสามเก้าศูนย์คันตะเคียนว่ามักสอง
อีหนิงนี่ผู้หนึงมันเก่งแปลอะ
สองตัว คันตะเคียนว่ามักเก้าศูนย์นี่ผมจะแปลให้เป็นสามเก้าศูนย์เพราะว่าเห็นผู้ชายนั่งกินเหล้าสามคนก่อน
เริ่มแรก
แมน
เอานั่นละ
อืม
พิจารณาซอยกันยังว่า
ที่เราสามคน
แมน
สามเก้าห้า
ฮะ
จะสามเก้าหาแนวได้บัดนี้
ข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยอัน
ผู้ชายก็สามผู้ชายก็สาม
ฮะ
ผู้เฒ่าก็เก้าห้าเดะบัดนี้
เออผู้ชายก็
ไผก็
ผู้ชายก็น้ำหาย
ผู้ชายสามคน
มันมีทั้งหน้าผู้ชายหน้าไม่ยิ่งเด้บัดนี้สิเอาทั้งหน้าไม่ยิ่งผู้ชายบ่ไม่ใหญ่ไล่กันหน้าไม่ยิ่ง
ผู้หญิงผู้หญิงมีแม่
เอาศูนย์ซะ
แม่ยายผู้เดียวเลยล่ะ
เอาศูนย์เป็น
เพราะว่าต่างคนต่างศูนย์เขา
แม่ยายข่อย
แม่นเอา
เด้
เออ
ศูนย์ซะ
มันแม่นความมันแม่นความตะเคียนแล้ว
ศูนย์ทั้งสองฝ่าย
เออ
90นั้นแม่นอยู่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่า 90แต่ว่าผู้ชายสามคนนี่มันก็ต้องเป็นเลขสาม
เออ เลขสาม
ต้องเป็น 390
มันจะเป็นหลักเนาะ
ครับ แต่ว่าท่านผู้ชมบ่มักสามตัวก็หมุนเล่นเอา
เออ เออนั่นล่ะ
9009 3993 หรือว่า
ก็ ก็ก็ตัดเอาเนาะ
3003 ครับผม
แม่แม่นอยู่
สิ
ก็ให้
อันนี้เป็นความความเห็นส่วนตัวของพ่อเที่ยงเนาะครับผมเนาะ
เออ
ท่านผู้ชมทั้งบ้านสิที่เห็นอย่างใดก็บ่ว่ากันครับ
ก็ให้เพิ่น ให้เพิ่นตัดเอา
อ่า
เนาะ
แม่นครับผม
นี่ล่ะ
อืม
อ้าว คุณตะเคียนตัวเลขที่สิให้ไปงวดนี้ให้ตัวใดแท้บาดนี้
โอ้ยก็สิว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย
ตัวเดียว
เออ เลข
เลขสามตัวเด้
บนล่างก็สร้าง เออ
คันสามตัวเด้คุณตา
สามตัวก็เอาสามเก้าศูนย์คือเพิ่นว่าเลย
เออ 390
เออ
แบบพ่อเทืองว่า
อื ก็จังซั่นล่ะครับเพราะว่าแม่นไปตัดเลนมันก็มี 30นำคือเก่า
แต่ว่ามัน มั่นใจว่า มั่นใจว่ามันศูนย์แรงศูนย์ให้เขาศูนย์แรงว่ะเหมือนคักว่า
อื
เดี๋ยวจะได้เพิ่มเติม
ม
ไอ้เมียขึ้นมาก็ยังเหมือนอยู่บ่เซาอยู่
บ่คะ
สองศูนย์
มาก็มาแก้ให้ยายฟัง
สองศูนย์บ่คะ
สองศูนย์สามศูนย์
ฮะ มันเป็นคนจั่งใดบักอันนี้มันโพดแท้ว่า
สองสามศูนย์ก็มีในหันน่ะเด้
สองศูนย์เนาะ
อ่าสองศูนย์
อืมเอาสอง
เออก็กันไปแหน่เด้อม่วนน่ะเด้อ
กันสองศูนย์เนาะตะเคียนเนาะ
เออเอา
สามศูนย์ให้เพิ่นตัดเอาอยู่ในนี้
อ่าก็ตัดหมุนเอาได้นี้
เออตัดเอา
อืม
อ่ะมันสิยาวเกินไปคลิปสิยาวหลายครับผมท่านผู้ชมเอาให้พ่อเคียนยก
ฮะ
ให้ตะเคียนยกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอได้เบิ่งเลยครับผมนี่
อ้าว เออ มันก็บ่หลายดอกส่ำนี้ล่ะ
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้
ครับผม FC เนาะตัวเลขของพ่อเคนครับพ่อเคนเพิ่นแปลให้9090ครับ FC คันถามมักเลข3ตัวเพิ่นว่า390ครับ390เนาะครับเนาะหรือว่า20กันไว้นำจักหน่อยครับแต่พ่อเคนเว้า3ตัวมาที่แรกครับพ่อเคนเพิ่นแปลให้3ตัวช่วงแรกๆนี่เป็น210 210ครับก็ต้องติดไว้นำจักหน่อยเนาะครับ FC เพื่อมาครับ2112นี่เป็นตัวเลขที่สวยงามครับ ตัดเลนอยู่ในนี่เนาะครับเนาะ FC เพราะว่าผี3ตัวว่าซั่นครับ ย่างออกนี้ผู้หนึ่งมันก็ต้องสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะครับเนาะ FC นี่ล่ะก็ลองเบิ่งอยู่ในนี้ล่ะครับ เพื่อมีโชคใหญ่กับพ่อเคนคันถ่าย FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมพร้อมทีมงานนํครับ FC เนาะมื้อนี้ครับ FC ยานปึงไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ